สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จีครับ
อ่า
เอฟครับผม
ครับ
ค่ะเป็นไงมาไงคะวันนี้อยู่ดีๆจัดงานขึ้นมาอย่างปุบปับเลย
ไม่มีอะไรทำครับ
ฮะ
<laughs> ใช่เว้ย คือจริงๆก่อนหน้าช่วง วันที่จัดสวนสนุกนะครับ
อือหือ
มีแฟนคลับบอกว่า อยาก ได้ feel งานวัดบ้างหรือว่าอยากจัดงานในช่วง เชิงธีมงานวัดบ้างครับ
อ่
อืม
วันนี้ก็เลยโอเคมาฆะแล้วก็
า
ก็
เลย
ลองดู
ลองดู
เป็นงานเล็กๆครับผม
งานเล็กๆแต่ว่าพอเล็กมากๆเพราะว่าเราอะเริ่มรับอะไร response มาวันที่สวนสนุกใช่ไหมประมาณสัปดาห์เดียวเองปะครับ
หนึ่งสัปดาห์ได้ค่ะ
แล้วสัปดาห์เองแล้วก็เข้าที่ประชุม2วันใช้เวลาเตรียมงาน3วัน
ใช่
ก็เลยได้สเกล เล็กๆไม่ใช่ด้วย1วันนะ
เล็ก
หนึ่งวันค่ะ
เตรียมงาน 1 วันจัดงาน1วัน
ๆงานมันก็จะ เล็กๆน่ารักน่ารักครับผม
ก็เลยเล็กๆครับ
อืม
ก็เลยด้วยความที่มันพอมันเล็กๆปุ๊บก็ งั้นเอาชิวๆแล้วกันเข้ามากันแบบฟรีไม่ต้องจ่ายอะไรกันแล้วก็มา
อืม เล่นสนุกใช่
นั่งเล่นพูดคุยคิดว่าเป็น holiday วันพระไทยแล้วกันครับ
อ่า
เออ ครับ
ก็เห็นแฟนคลับบอกว่า SaveG จะจัดงานทุกวันพระไม่ได้
เซฟจีจัดงานทุกวันพระไม่ได้
ใช่ครับแต่จริงก็ไม่ได้จัดงานทุกวันพระ
ใช่แล้วก็
ทุกวันพระ
ใช่ถ้าเซฟจี ขี้เกียจ
เอ๊ะยังไงสิ
<laughs> ก็จะไม่จัด <laughs> ก็จะคิดดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเลือกจะเลือกนอนมากกว่าอย่างเช่นตอนนี้ง่วง
<laughs> ก็จะคิดดู ใช่ครับ
เอ๊ะยังไง
เพราะว่าเหมือนมันเราก็เพิ่งมีงานมา
อ๋อเพราะ
แป๊บหนึ่งก็เป็นงานวันนี้ใช่ครับเดี๋ยวจะไปนอนครับผม
มีงานต่อใช่ จะไปนอน <laughs> จะขึ้นไปหา
จะไปนอน
ไม่
อะไรกินครับ
นอนในงานวัด
นอนใน
นอนในงานวัด
ใช่นอนในงาน
งาน
แล้วเราจะนอนได้เหรอคะงานวัดมันต้องแบบโจ๊ะโจ๊ะแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
วัดเลย
เดี๋ยวปล่อยให้ต้าโจะ
อ่า
ใช่เราเลือกตัวแทนมาแล้วว่าต้าจะโจะ
ตาคิดไปแล้วใช่
แล้วจีกับเซฟจะหลับครับ
เอ๊ะหลับให้แฟนคลับดูไหม
อ่ะหลับข้างเวที
หลับข้างเวที
อะโชว์หลับ
ใช่
ใช่เพราะว่าวันนี้จริงๆอ่ะงานอ่ะ เรา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้เยอะมากเลย
อะไรอ่ะ
คืองานไงมันเริ่มช่วงเที่ยงใช่ปะ จีตื่นเที่ยง <laughs> ไม่แต่ว่าอุ๊ย
เราวางไว้แล้ว
ระวังไว้แล้ว
ว่าเราจะตื่น
ใช่คือ
ว่ามันคือการ
เที่ยง
ไม่คือ
เซอร์ไพรส์ว่าเราจะไม่ได้มาพร้อมกับงานเปิดใช่ครับ
อ่า
ให้ทุกคนตกสงสัยเล่นๆว่าทำไมจีกับเซฟยังไม่มาเอ๊ะดูน่าสงสัยจังเลยแบบเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อืม เอ๊ะทำไม
อืม
ว่าจัดงานจริงหรือเปล่า
หลับ จากงานจริงหรือเปล่าใช่
แต่หลอกหรือเปล่า
หลอกหรือเปล่า
อ่า
ไม่คือเราอะเตรียมให้ตาไปก่อนอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่เราเตรียมให้ได้ไปก่อน
ใช่
คือกะว่าถ้า SaveG ไม่ตื่นก็คือเป็นงานของต้าไปเลย
เป็นแผนครับมันเป็นแผนใช่จริงๆจริงๆตื่นแต่ว่าต้องแบบฝืนหลับต่อเพื่อเฮ้ย
ไม่คือ
ให้มันตรงเวลา
เราไม่อยาก
ให้มันเป็น
ใช่ไหม
หลับต่อเลยเราไม่อยากหลับต่อเลยแต่ว่า
แผน
มันเพื่อทำให้แผนให้มันสำเร็จเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหลับต่อ
เนี่ยดูมันเริ่มดูแผนละ
เรา ตื่นสายครับ
อ่ะไหนๆก็ตื่นแล้ววันเนี้ยจะมีอะไรบ้าง
มันจะมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่งานวัดของเรา
โอ้วันนี้จริงๆก็มีกิจกรรมแปลกๆเยอะครับที่แต่ไม่ได้ขนมาทั้งงานวัดขนาดนั้นเพราะว่า
อืมตอนแรกจะมีตั๊กแตนทอดด้วย
ใช่แต่ว่า ต้นทุนมันสูงก็เลยไม่สามารถนำมาได้ครับแล้วมีพวกโยนเหรียญขอพรมีเสี่ยงเซียมซีมี
อ่า
ต่างๆมี อะไรบ้างวะจำไม่ได้เหมือนกัน
ให้มันคล้ายคลึงกับงานวัดใช่ครับผมแต่เอามาได้ไม่หมดหรอก
คล้ายคลึงครับ แต่ว่า เออก็ลองดูก่อนถ้ามัน
เพราะว่า ใช่
work ก็เดี๋ยวจัดแบบใหญ่ๆให้แบบมีปิดฮะปิดวัดเหรอ
ปิดวัด นะไม่ใช่แบบว่าไปจัดที่วัด
ปิดวัดเลย
อ๋อจัดที่วัด
เลย
มีชิงช้าสวรรค์
เลย มีชิงช้า
ใช่
อะไรนี้
สวรรค์เลย
ใช่ใช่
เออ
เออ
มาหมุนแล้วชิงช้าสวรรค์ต่อ
ต่อด้วยชิงช้าสวรรค์
ตอนนี้อาจจะมีเปิดรูปชิงช้าสวรรค์เหมือนกันแต่เป็นจุด
อ่า
JPEG ครับ อ๋อมีดูดวงด้วยครับขอบคุณมากครับ
อ๋อใช่มีดูดวงได้
อ่ะในเมื่อมีดูดวงแล้วอยากรู้เลยว่าเราสองคนเป็นสายมูหรือเปล่า
มีดวง อืม
นิดนึงครับแต่ ส่วนมาก จะไม่ได้ดูครับเพราะว่ากลัว
ครับ
อ่า
อ่า
กลัวเชื่อ
<laughs> ไม่ได้กลัวนะกลัวเชื่อ
เออกลัวเชื่อ
อ๋อกูเชื่อ
อืม
เชื่อตัวเองดีที่สุดค่ะ
ใช่ฮะก็เลยไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับ
จีจริงจริงไม่ค่อยครับ
อืม
อันนี้ไม่ดูดวงเลย
อืม
ไม่มูเลยเหรอคะ
เป็น มันจะดูจริงจังแต่ว่าเป็นคนที่เชื่อในการกระทำของตัวเอง
นี่
เออ
หล่อไปเลยทีนี้
ไม่หล่อเท่าไหร่
โอเคยอม อ่ะ แล้วอย่างเช่นว่าเดือนเนี้ยเห็น SaveG จะบอกว่าเราจะมีเจอกันทุกเดือน
อืม
เดือนละหนึ่งครั้ง แล้วเดือนนี้เราเจอกันแล้วเนี่ยวันเนี้ย
อืม
แล้วสิ้นเดือนจะมีอีกไหมยังคงเป็นคอนเซ็ปต์เดิมไหม
ยัง
จริงๆงานนี้ไม่ใช่งานเจอกัน
ไม่ firm
อ่า
จริงๆงานนี้ไม่ใช่งานเจอกันครับ
ใช่ วันนี้คือ
เป็นงานอยากเจอ
เป็นงานอยากเจอเป็นงานเอาเลยเอาเลยสนุกสนุกวันหยุดงานวัด
งานอยากเจอ งานวัดงานวัด
อื
holiday party ครับ
ม ก็คือสิ้นเดือนก็ยังคงมีเหมือนเดิมไป
อืม ใช่ก็เป็นเสาร์สุดท้ายของทุกเดือนเหมือนเดิมครับในคอนเซ็ปต์เจอกันเหมือนเดิม
แล้วของเดือนเนี้ยของเดือนมีนา
พอจะ spoil ได้ไหม
รู้แบบบอกได้หรือยังว่าแบบวันไหนที่ไหนเมื่อ
ยังไม่กล้า firm
กลัวทำไม่ได้อ่ะเออกลัวทำไม่ได้เพราะว่างานสเกลเดือนนี้ใหญ่มากเลย
ยังไม่กล้า firm อย่างที่บอกว่าคืออยาก co กับหอศิลป์แต่ก็ยัง
แล้วก็กลัวทำไม่ได้
อ่ะ
กังวลอยู่
นี่แปลว่า spoil
อ่ะ spoil
ใช่
มาแล้วนิด
แล้วนะหลุดแล้ว
อ่ะเออ
นึง
ก็เราเคยพูดไปแล้วไงใช่เราพูดไปแล้วไม่ได้
เรียบร้อย เราเคยพูดไปแล้วใช่
spoil
เออ
อืม
เราอยากจัดนิทรรศการ
อยากจัดเป็นแบบไหน
ก็นิทรรศการหมดเลยครับ ตั้งแต่ เยาวชนจนถึงศิลปินรุ่นเยาวชนจนถึงศิลปินเชี่ยวชาญเลยครับ
อืม
อืม
ก็ นำมาจัดพร้อมกันในธีมคอนเซปต์เดียวกันที่สอดคล้องกับงานที่เราจะจัดขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า แล้วคิดยังไงกับการที่แฟนคลับบอกว่า SaveG spoil แฟนคลับมากแฟนคลับอยากให้ทำอะไรทำให้หมดเลย
ก็เนี่ยถึงวันนี้
แต่
เออคิดยังไง
เนี่ย ไม่ติดได้หมดเออ
ไม่ติด
ถ้ามีแรงก็จะ
ถ้าทำได้ถ้าทำให้ได้ก็จะทำให้เออ
ทำให้ได้หมดแหละครับ
อ่า
ครับ
ถามถึงความคืบหน้าของ SG Entertainment หน่อยดีกว่า
อืม
เรื่องงานของเราไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่ค่อยถึงไหนเท่าไหร่
วางแผนอยู่ครับ
เดี๋ยวรอวันเปิดตัวครับวันเปิดตัวแบบอย่างเป็น
ใช่ครับ
อ่า
ทางการเออเปิดพร้อมโลโก้อะไรเงี้ย
ก็คือ คนข้างๆเราก็คือศิลปินเบอร์แรกของค่าย
ใช่
มีอยู่สองคนสามคนสองสามคน
<laughs> อาจจะมีอยู่
เพราะว่าแอบไปเห็นในแฮชแท็กว่าแฟนคลับเขาแซวๆกันอยู่ว่าเป็นทั้งผู้บริหารเป็นทั้งผู้จัด
100 คน อ๋อครับ
เออเป็นอะไรนะผู้จัดการส่วนตัวด้วย
อัน ส่วนตัวด้วย
เป็น
เออก็เป็นเจ้าของ
ก็ตามนั้นมี
เออครับก็ตามนั้น
อยู่เท่านั้นครับมีคนอยู่เท่านั้นครับตอนนี้ก็ทำเองครับ
ก็ตามนั้นใช่ เพราะว่าคนน้อยครับก็เลยต้องทำเอง
อืม โอเคถ้าอย่างนั้นให้ SaveG ฝากงานของสิ้นเดือนหน่อยดีกว่า
อืม
โอ้ย แต่เราก็
ฝากล็อกคิวแล้วกันครับ Save the date ไว้นะครับ25มีนาคมนะครับเจอกันครับ
เจอกันครับผม
ครับ
แต่
เจอกันอะไรไงไม่รู้แหละ
จะเป็นยังไงไม่รู้ใช่แต่เจอกัน
แต่ว่าเจอกันครับ Save the date ไว้ครับ